ค่ะ
มีดราม่าก็หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับเรื่องนี้ทางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมาชี้แจงดราม่าปลากุเลาเค็มตากใบนะครับซื้อจริงจากร้านโอท็อประดับห้าดาวในพื้นที่ครับ นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าตามที่เป็นประเด็นดราม่าในโซเชียลว่าเมนูปลากุเลาตากใบที่เสิร์ฟในงานเลี้ยงผู้นำเอเปกในปีนี้เป็นปลากุเลาปลอมไม่ใช่มาจากพื้นที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนะครับบอกว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดข้อเท็จจริงก็คืออาหารที่เสิร์ฟในงานกาล่าดินเนอร์สำหรับผู้นำประเทศที่เป็นแบบฟิวชั่นนะครับโดยเชฟชุมพลได้ออกแบบอย่างพิถีพิถันผ่านความหลากหลายของสีกลิ่นและสัมผัสคัดสรรวัตถุดิบที่ใช้ประกอบอาหารทุกเมนูจากแหล่งผลิตที่มีชื่อเสียงของประเทศคุณภาพเป็นเลิศหากจะเป็นสินค้าจากชุมชนก็ต้องเป็นสินค้าที่ได้รับมาตรฐานห้าดาวส่วนปลากุเลาตากใบนะครับจะใช้เป็นส่วนประกอบในเซตอาหารจานหลักโดยสั่งมาจากร้านปลากุเลาตากใบเออขอไปครับปลากุเลาเค็มตากใบป้าอ้วนครับครับ
วันขายไม่ได้เลย ตอนนี้ต้องบอกว่าขายได้มากกว่า
อืม
สิบ กิโลกรัม ยังไม่พอนะยังมีโทรสั่งมาอีก